ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมพลังงานรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคดีกำลังมาฟ้ากำลังเปิดคุณมีโอกาสได้โชคใหญ่เร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ โชคดีกำลังมาฟ้ากำลังเปิดทำใจสบายๆนะครับ รอรับสิ่งดีนะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands การงานโดดเด่นโดดเด้งมาใบแรกเลยนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ว่าได้ถ้าใบนี้ใบเดียวนะ เดี๋ยวมาดูใบอื่นๆต่อกันนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เปิดกันเห็นๆนะ ไม่ได้ออกกันบ่อยๆหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญคู่กันการงานการเงินโดดเด่นมากเลย มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ด้วยความสามารถหรือใดๆก็แล้วแต่โชคลาภก็ว่าได้ด้วยนะครับหนึ่งเหรียญนี่โชคลาภก็ได้The Fool โอ้โห ชีวิตอิสระได้รับการปลดล็อกปัญหาทั้งปวง มีปัญหาใดจะคลี่คลายได้ ความสุขสบายกลับคืนมาอีกครั้งนะครับ หรือท่านที่สุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีก เอา โอ้โห The Chariot มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวนะ ใครทำงานเหนื่อยหนักมานานไม่ได้พักผ่อนเลย มีโอกาสได้พักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัย ท่านที่ชอบเดินทางจะได้เดินทาง คนที่ไม่ชอบเดินทางจะได้พักผ่อนในแบบที่ชอบ 9 ดาบ Nine of Swords ระวังความเครียดกังวลสักนิดนึง บางทีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วคุณยังไปจำฝังใจกับเรื่องเก่าๆอยู่ ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องเก่าๆนะครับ ปัจจุบันดีอนาคตดีพอแล้วนะ อดีตช่างมันนะ 4ถ้วย Four of Cups เวลาคุณโชคดีก็จะมีคนอยากเข้าหา ขอให้คัดกรองสักนิดนึง แล้วก็ ชา8เหรียญ Eight of Pentacles ชัดๆ ไพ่เศรษฐีออกมาละ8เหรียญนี่คือเศรษฐี เศรษฐีระดับเริ่มต้นนะ Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death นี่บางทีอาจจะสื่อความถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือการจบบางอย่างเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่ในบางท่านจะได้มรดกหรือทรัพย์สินที่ควรได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ 3 ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัว 3 ดาบ เวลาโชคดีก็มักจะต้องมีบางเรื่องที่ขัดข้องหมองใจบ้างเป็นธรรมดานะครับ จะให้มีความสุขทุกเรื่องบางทีมันก็อาจจะยากสักหน่อยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ไงกลัวอะไรล่ะ ราชาเหรียญ King of Pentacles เปิดกันเห็นๆมั่งคั่งร่ำรวยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนอุปถัมภ์ก็แล้วแต่ ใบนี้มาสบายใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการยกระดับชีวิตขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวคุณเองทำเองหรือมีคนมาช่วยนะ ขยายความกัน สองใบแรกก็น่าชื่นใจมากแล้ว โชคดีกำลังมาฟ้ากำลังเปิด คุณจะมีโชคใหญ่เร็วๆนี้ โชคใหญ่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเสี่ยงโชคลอตเตอรี่อะไรแบบนั้นเสมอไปนะครับ โชคใหญ่นี่หมายถึงบางทีเป็นช่วงฟ้าเปิดดวงดีทำอะไรก็ลื่นคล่องทางสะดวกนะ การงานก้าวหน้า การเงินดีตาม งานดีเงินดีแบบนี้ความสุขจะไปไหนเสียนะครับ เรียกว่าท่านที่ทำงานใดๆอยู่ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานอิสระงานประจำหรือทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ คุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่าเหนื่อย มีความเจริญเติบโตที่ดีเยี่ยม คนทำงานประจำมีโอกาสก้าวหน้าโดยลำดับตามระบบระเบียบขององค์กรคุณนะครับ ส่วนคนทำงานอิสระจะเติบโตในสายงานของคุณคนค้าขายลูกค้าตรึมเงินเพียบนะครับ สบายใจได้เลย เราถ่ายตามหน้าไพ่เลยนะ แล้วก็ The Fool ออกมาความสนุกสนานเพลิดเพลินละลายเฮฮาปาร์ตี้ ท่านที่ทำงานหนักมานานไม่เคยได้พักผ่อนเลย หาเวลาพักผ่อนแทบไม่ได้ คุณจะผ่อนคลายมากขึ้น มีโอกาสปลดล็อกปัญหาบางอย่าง คลี่คลายปัญหาบางอย่างได้ และมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะครับ คุณที่ชอบการเดินทางไกล หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวที่ใดก็แล้วแต่ จะได้เดินทางสมใจอยากเลยแต่เนี้ยเดินทางไปพักผ่อนเดินทางอย่างมีความสุข ส่วนท่านที่ไม่ได้ชอบการเดินทางใบนี้ก็ยังแปลได้ว่าจะมีกิจกรรมดีๆ มีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นตามความชอบตามความถนัดเช่นกัน ขอให้ทำใจสบายๆเลยนะครับ อาจจะตีความอีกอย่างว่าเป็นการเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงก็ได้ใบนี้นะ The Chariot การเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงก็ได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าคนเราบางทีเวลามีความสุขมากๆ หรือช่วงดวงดีเนี่ยก็มักจะมีมารผจญเล็กๆน้อยๆ หรือมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาให้ขบคิดเล่นๆ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ งานดีเงินดีโชคดีมาแล้วความสุขมาแล้ว บางทีมันจะมีปัญหาจากคนอื่น หรือเรื่องราวที่ชวนให้กังวล เช่นบางท่านนะ บางท่านมันมีจริงๆนะ ขออนุญาตแนะนำนะ บางท่านพองานดีเงินดี มีกินมีใช้สุขสบาย เกิดความกังวลอนาคต หรือแม้แต่เรื่องในอดีตผุดขึ้นมา ช่วงเวลาสุขสบายมักจะเกิดความฟุ้งซ่านได้บ้าง ขอให้ระมัดระวังอารมณ์ระมัดระวังความคิดนะครับ เวลาเราสุขสบายบางทีเราก็จะเผลอคิดไปถึงอนาคตว่าความสุขสบายนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน จะกลับไปลำบากเหมือนเดิมอีกไหมอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัว ความสุขสบายในปัจจุบันความยินดีในปัจจุบันก็ให้เป็นเรื่องปัจจุบันอนาคตยังมาไม่ถึงอดีตผ่านไปแล้วไม่ต้องกังวลนะครับทำใจสบายๆที่สุดนะครับแล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยว่าช่วงที่คุณดวงดีทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จมักจะมีผู้คนสนใจคุณมากขึ้นเป็นพิเศษเป็นเรื่องปกตินะเวลาเราโดดเด่นเวลาเราดวงดีออร่ามันมารัศมีราศีมันจับใครก็อยากเข้าหาเพราะฉะนั้นสกรีนดีๆคนที่เข้าหาคุณจะมีทั้งเข้ามาด้วยความปรารถนาดีและมาทั้งหาผลประโยชน์ปะปนกันไปสกรีนดีๆเลือกดีๆซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยห่วงตามหน้าไพ่คุณค่อนข้างมีสติในการเลือกคบคนอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องแนะนำไว้นะครับนะ8เหรียญมาดวงของเศรษฐีเริ่มจับราศีออร่าเศรษฐีเริ่มจับ8เหรียญเป็นการเริ่มต้นที่ดีของความมั่งคั่งร่ำรวยคุณที่คิดจะทำงานอิสระอยากมีกิจการเป็นของตัวเองสามารถเริ่มทำได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอความพร้อม 100% เพราะถ้ารอ 100% จะไม่ได้ทำสักทีมีความพร้อมแค่ไหนทำแค่นั้นไม่ต้องรีบค่อยๆเติบโตจากเล็กไปใหญ่แบบนี้ได้เลย8เหรียญเป็นไพ่เศรษฐีที่ดีมากเลยนะอาจจะไม่ได้อู้ฟู่มั่งคั่งเทียบเท่า9เหรียญ10เหรียญราชาเหรียญราชินีเหรียญแต่8เหรียญนี่คือก้าวแรกของเศรษฐีที่งดงามเลยดวงเศรษฐีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีไพ่เดทออกมานิดหน่อยใบนี้ผมไม่กังวลเลยเพราะไพ่แวดล้อมดีมากเดทนี่อาจจะสื่อความได้ถึงอย่างแรกนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเปลี่ยนแปลงสังคมที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงกลุ่มเพื่อนเปลี่ยนแปลงงานหรือว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงบางอย่างในครอบครัวซึ่งจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมที่ไทยอย่างนี้เพราะไพ่แวดล้อมดีหรือในบางกรณีบางท่านมีโอกาสได้มรดกพูดถึงการได้มรดกก็ไม่ต้องตกใจไปว่าจะมีใครล่วงลับหรือไม่อย่างไรนะครับคำว่ามรดกจริงๆมันคือทรัพย์สินของผู้ล่วงลับใช่แต่ว่าบางบริบทก็อนุโลมได้ว่าเป็นสิ่งของหรือทรัพย์สินเงินทองที่ให้โดยเสน่หาก็ได้โดยไม่ต้องมีใครล่วงลับก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้หรือแม้แต่บางท่านที่มีมรดกจริงๆจากผู้ล่วงลับแล้วยังคาราคาซังตกลงกันไม่ได้แบ่งกันไม่ลงตัวอะไรแบบนี้คุณจะมีโอกาสได้รับการแบ่งสรรปันส่วนอย่างลงตัวคุณที่มีปัญหาด้านมรดกที่ไม่ลงตัวคุณมีโอกาสได้รับความยุติธรรมได้รับการจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนที่ลงตัวใบนี้ทำนายดี ต่อให้มีเดทมีอะไรออกมาแต่มันมีราชาเหรียญขนาดนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วร่ำรวยมั่งคั่งเอาไหมล่ะนะครับทำใจสบายๆนะขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีที่คุณได้สะสมมาการดูดวงแบบนี้หน้าไพ่แบบนี้ดูเป็นแนวทางไว้ส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบช่วยในการดำเนินชีวิตช่วยในการตัดสินใจแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆอยู่เฉยๆแล้วมันจะดีดวงดีหมายถึงช่วงนี้ฟ้าเปิดแล้วทางสะดวกแล้วอยากทำอะไรให้รีบทำโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยรออยู่เห็นๆนะครับและก็ต้องย้ำเตือนกันอีกสักเล็กน้อยว่าช่วงเวลาที่มีความสุขนี้ระวังความเครียดความกังวลล่วงหน้าสักหน่อยนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขให้เต็มที่นะเรามีคุณสมบัติที่ดีมีความสามารถที่ดีบางท่านมีความเพียบพร้อมในด้านอื่นๆอีกด้วยแบบนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดย้ำเลยว่าดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วจะได้ดีดวงดีคือช่วงเวลาที่ดีฟ้าเปิดทางสะดวกเหมาะสำหรับการทำสิ่งดีๆทั้งปวงเพื่อไปสู่ความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะครับรับไว้นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups เปิดกันเห็นได้ใบนี้ออกมาชื่นใจแทนราชินีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม ตัวแทนใบนี้คือคุณจะเป็นที่รักของผู้คนเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความเชื่อเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเรียกว่าเป็นช่วงดวงดีวาสนาดี ฟ้าเปิดอย่างแท้จริง คิดหวังสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากดวงดีแล้วขอให้ยึดมั่นในความดีและความถูกต้องนะครับ เอาใจช่วยนะโอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ